สวัสดีค่ะ ปูนาจากช่อง Poona USA Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เป็นไงมั่งคะ สบายดีกันหรือเปล่า เพื่อนๆชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าฝั่งแถบยุโรปฝั่งแถบเอเชีย หรือว่าฝั่งอเมริกา หรือฝั่งแคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ที่อยู่ทั่วโลกนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดีนะคะสำหรับปูนาก็สบายดีนะคะ วันนี้นะคะปูนาจะมาพูดถึงประเด็นนะคะมี FC นะคะมาคุยกับปูนาแล้วก็มาสอบถามนะคะเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะ ว่ามีเพื่อนบ้านเป็นยังไงมั่งดีไหมเพื่อนบ้านที่อยู่อเมริกาเขานินทาเก่งไหมหรือว่าเขาชอบพูดเรื่องชาวบ้านไหมอันนี้ก่อนอื่นที่ปูนาจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าการที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยชีวิตเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีนิสัยอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปติดตามกับปูนานะคะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆที่กดติดตามให้ปูนานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ FC ใหม่ที่เข้ามานะคะตอนนี้นะคะมากมายเหลือเกินปูนาขอบคุณเป็นอย่างมาก ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่มาให้กำลังใจปูนานะคะ แล้วก็ FC เก่าที่ติดตามให้กำลังใจปูนามาตลอด ปูนาก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่ไม่เคยลืมกันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนะคะ ที่ปูนานำเสนอไปหลายๆคลิปนะคะ ไม่ว่าคลิปที่ปูนาทำเกี่ยวกับลูกเขยแม่ยายอันนี้จริงๆนั้นไม่ใช่ตัวปูนานะคะ เป็นเรื่องราวของคนอื่นนะคะ แต่ปูนาเอาเรื่องราวมานำเสนอว่าชีวิตคนไทยจริงๆนะมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะ อันนั้นไม่ใช่ชีวิตของปูนานะคะ แล้วก็สำหรับ FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาแล้วมาคอมเมนต์นะคะว่าปูนาเนี่ยนะคะคือตัวละครในคอนเทนต์นะคะปูนาไม่ใช่นะคะปูนานำเรื่องราวคนอื่นมานำเสนอให้เพื่อนๆว่าชีวิตแบบนี้นะคะมันมีจริงๆนะคะในประเทศไทยนะคะ ก็เอามาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์แชร์แชร์เยอะๆ เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามนะคะ เรื่องนะคะเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะ ว่ามีนิสัยยังไงนะคะ ว่าชอบนินทาไหมนะคะในอเมริกาหรือว่าเพื่อนบ้านฝรั่งนะคะ มาติดตามมาพร้อมกันค่ะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ เกี่ยวกับ เพื่อนบ้านนะคะ วันนี้ปูนาได้คุยกับ FC ปูนานะคะ เกี่ยวกับเพื่อนบ้าน น้องเขามาเล่าให้ฟังว่าเขา จิตตกมากเกี่ยวกับสังคมเมืองไทย สังคม ที่มีการติฉินนินทา ทั้งที่เขาไม่ได้ไป รู้จักมักคุ้นเพียงแค่เดินผ่าน หรือว่าเพียงเอาหลานไปโรงเรียน หรือว่าเพียงไปตลาด หรือว่าเพียงทำตัวแบบ ไม่ได้คบกับใคร หรือว่าไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับใคร ก็โดนติฉินนินทา เขาบอกเขาเบื่อมากกับสังคมเมืองไทย คือบางครั้งมันไม่อยากจะ เอามาคิด แต่ว่ามันก็จิตตกแกน้องเขาก็บอกงี้นะ มันคือเราไม่ได้ไปว่าอะไรให้เขา เพียงแต่เราเดินผ่าน เพียงแต่เรา มีชีวิตส่วนตัว แต่ก็โดนนินทา น้องเขาบอกว่า น้องเขาเลยอยากทราบว่า ชีวิต ที่อยู่ในอเมริกาที่มีเพื่อนบ้านนะเป็นอย่างนี้ไหม น้องเขาก็มาถามนะ พูดตรงๆนะคะ ชีวิตในอเมริกาเนี่ย มันจะแตกต่างกับเมืองไทย เมืองไทยนี่ปูนาเข้าใจเลย เพราะว่าปูนาเคยทำงานกับคนไทยมานะคะ ตอนเดินทางมาอยู่ไอซ์แลนด์ใหม่ๆ ก็ทำงานอยู่ในโรงงานปลา แล้วก็มีคนไทยเยอะ แล้วก็ดราม่าเยอะมาก แล้วก็มีการ อิจฉาตาร้อนกัน คนโน้นจะพูดกับคนนี้ก็ไม่คนนี้ไปพูดกับคนโน้น คือ ชิงดีชิงเด่น แข่งร่ำแข่งรวย ทั้งที่ก็ทำงานโรงงานปลาด้วยกันนะคะ คือไก่เห็นตีนงูงูเห็นไอ้อะไรเนี่ยไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อะไรก็พูดไปอะไรก็อย่าทำนองนั้น มันก็ไม่ได้แบบว่าร่ำรวยอะไรแตกต่างกันมากต่างคนทุกคนที่ไปทำงานก็ทำงานโรงงานปลา มันจะอยู่ที่ว่าคุณทำเร็วหรือช้าแค่นั้นเอง ถ้าคุณทำเร็วคุณก็ได้โบนัสเยอะ เขาก็มีรายได้ดี แต่ถ้าคุณทำช้าคุณก็ได้โบนัส น้อย แล้วก็รายได้ก็ไม่เยอะใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้ ร่ำรวยอะไรมากมาย แตกต่างกันมากมาย เพราะทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้ว คือมันทำงานกับคนไทยนี่แบบ ปวดหัวมาก มีการ ชิงดีชิงเด่น มีการ แยกพวกแยกอะไรคือแบบมันปวดหัวชีวิตนี่มันไม่มีความสุขเลย มันเวลากลับมาบ้านนี้ทำไมเราเครียดนะ แล้วมันดราม่าเยอะเบื่อมากปูนานี่เบื่อมากทำงานกับคนไทย พอมีโอกาสนะคะ ปูนาย้ายมาอยู่อเมริกา ปูนาไม่เคยทำงานกับคนไทยอีกเลย ถ้ามีคนไทยทำงานนี่ปูนาจะหลีกเลี่ยงเลย ปูนาจะไม่ไป ไม่ทำเลยครับส่วนมากที่ปูนาย้ายมาอยู่อเมริกาปูนาจะเลือกทำงานกับฝรั่งมันสบายใจกว่า เราไปทำงานเราทำหน้าที่ของเรา ถึงเวลาเรากลับบ้านเราจะไม่ทำงานพร่ำเพรื่อ คือเข้าตรงเวลาออกตรงเวลา เราจะไม่มีปัญหา เขาจะนินทาอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาเพราะเราไม่ได้ไป ใส่ใจมากแต่ส่วนมาก มันสบายใจกว่าทำงานกับฝรั่งนะคะ มันจะไม่มีปัญหาแบบว่า จิตตกมันจะไม่มีปัญหาสุขภาพจิตเสียทำงานกับฝรั่งเพราะต่างคนก็ต่างไปทำงานทำหน้าที่ มันอาจจะมีฝรั่งหลายๆคนที่ชอบนินทาก็มีแต่ว่าเราก็เลือกไปทำงานกับคนที่เขาไม่มีลักษณะนิสัยแบบนั้นปูนาถึงไม่เอาเลยไม่ว่าร้านอาหารไทยปูนาจะไม่ไปทำเลยเพราะว่าปูนาเข็ดมากตอนที่ทำงานอยู่ไอซ์แลนด์มันจิตตกประสาทเสียสุขภาพ มันเป็นอะไรที่เราเก็บมาคิดเราคิดว่าอย่าไปใส่ใจเลยอย่าไปฟังอย่าโน่นอย่านี่บลาบลาบลาแต่มันอดคิดไม่ได้เพราะว่าเราทำงานกับเขาทุกวันเราเห็นกับเขาทุกวัน มีการ ชิงดีชิงเด่นกันมีการนินทามีการแบ่งพรรคแบ่งพวกคือมันสุขเสียสุขภาพจิตจริงๆนะนั่นแหละตามที่บอกปูนามาอยู่อเมริกาปูนาถึงไม่ค่อยมาใหม่ๆก็คบอยู่คนไทยคบอยู่แป๊บหนึ่งมีปัญหาปูนาก็ตัดเกือบตัดออกหมดเลยคบไม่เหลือกี่คนนะคะคือมัน ชีวิตเรามีความสุขอยู่แล้วทำไมเราต้องไปเสียสุขภาพใช่ไหมฉะนั้นการที่อยู่ในอเมริกานี่นะคะ คนอเมริกันเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะไม่ นินทากันนะคะโอเคเดี๋ยว จะพาย้ายสถานที่นะคะเพราะว่าสามีจะมานอนนะคะเดี๋ยวมาฟังต่อกันนะ มาฟังต่อกันนะคะเพราะว่าสามีเขาจะไปนอนนะคะปูนาก็เลยต้องย้ายมาที่ครัวเพราะว่า ตอนอยู่ที่ห้องรับแขกที่นี่เขาเปิดทีวีดังปูนาต้องเข้าที่ห้องนอนตอนนี้เขาบอกเขาจะไปนอนปูนาต้องย้ายที่นะคะต้องขอโทษนะคะแล้วมาฟังต่อนะคะ ตามที่บอกนะคะสังคมคนฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งชีวิตและไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเขาจะไม่ถามว่า คุณ ได้เงินเดือนเท่าไหร่เขาจะไม่ถามว่าคุณ อายุเท่าไหร่เขาไม่มาสนใจว่าคุณย้ายมาจากไหนคุณเป็นใครคุณมีอาชีพอะไรเขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายชีวิตของคนอื่นนะคะ ปูนาย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะมาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ย หรือว่าอยู่บ้านหลังเก่าเนี่ย เพื่อนบ้านนะไม่เคยคุยกันนะคะนานๆอาจจะเป็นปีจะเห็นกันทีแล้วก็ยกมือให้แค่นั้นเองเราจะไม่ยุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะคะต่างคนต่างอยู่นะคะแล้วก็ บางครั้งน่ะ เพื่อนบ้านน่ะ เราไม่รู้จักชื่อเขาด้วยนะคะ คือต่างคนต่างอยู่เขาไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะคะ มันเป็นเรื่องที่ อยู่แล้วสบายใจไม่ต้องเสียสุขภาพจิตนะคะ เพราะฝรั่งนะคะ คือ บ้านเนี่ยบ้านมันก็ติดกันนะ แต่ว่า เราไม่ได้ไปสอดรู้สอดเห็นว่าเขาทำอะไรเขา ใช้ชีวิตยังไง เราจะไม่ไปยุ่งเรื่องวุ่นวายของคนอื่น คือตื่นขึ้นมาเราก็ใช้ชีวิตของเรา เพื่อนบ้านเขาจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา เราจะไม่รู้เลยว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาอยู่บ้านไหมเขาไปทำงานไหม เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ อยู่บ้านใครบ้านเรานะคะ ชีวิตคนอเมริกันนะคะ หรือว่าฝรั่งนะคะ ใครจะเป็นจะตายเราจะไม่รู้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพื่อนบ้านปูนะปูนานะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเก่านะ สามีเสียชีวิตสามีคนข้างบ้านเสียชีวิตพวก เรายังไม่รู้ว่าสามีเขาเสียชีวิต มีเห็นเขาเดินออกมาข้างนอก เราก็ถาม เพราะว่าเขาเห็นเราอยู่คนเดียวเราก็ทักทายคุยกัน เขาก็เล่าให้เราฟังว่าเออสามีฉันเสียชีวิตแล้วนะ ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียว เขาเล่าให้เราฟังเอง เราไม่ได้ไปถามเขานะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันอยู่แล้วมันสบายใจ มันไม่ปวดหัว มันไม่เสียสุขภาพจิต เพราะว่าชีวิตคนอเมริกันเขาไม่นินทาเพื่อนบ้านนะคะ น้องเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าน้องนี่แบบว่า เครียดพี่ เราเครียดเรื่องครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ไปเครียดเกี่ยวกับคนเพื่อนบ้านและคนที่ จับกลุ่มเวลาเราเดินผ่านแล้วก็นินทา เราไม่ได้ไปรู้จักมาคุ้นแต่เขานินทาเรา อันนี้มันคือสังคมคนไทยค่ะ ก็ตามที่บอกน้องก็แนะนำเขาน้องว่าเออเราอย่าไปใส่ใจ เราอย่าไปเอามาใส่ มันก็น้องก็บอกมันยากปูนาก็เข้าใจมันยากนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็เก็บมาคิดใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่ทำใจยากนะ ถ้าบอกว่า เออเราอาจจะมีอะไรดีเขาถึงมานินทาเราบางครั้งมันก็จริง เราอาจจะมีอะไรดี แต่ว่าเราไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายชีวิตเราจริงไหม ฉะนั้นนะคะปูนาถึงจะเปรียบเทียบนะคะ สังคมฝรั่งกับสังคมไทยไม่เหมือนกันค่ะ สังคมฝรั่ง แม้แต่เพื่อนบ้านเราไม่รู้จักกัน แม้แต่เพื่อนบ้านเราไม่รู้จักว่าเขาทำอะไร มีอาชีพอะไร เพราะเราไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ คนไปทำงานเขามีหน้าที่ไปทำงานเขาก็ไปทำงาน บางครั้งเพื่อนบ้านปูนาเนี่ย บางทีเป็นเดือนปูนายังไม่เคยเห็นหน้าก็นานๆเขาจะเดินมาหลังบ้านเราก็โบกมือให้นะคะเนี่ยคือชีวิตในเมืองนอกนะคะ มันไม่ค่อย มี ใครมาวุ่นวายกับชีวิตของเรานะคะ นอกจากเราไป รู้จักมักคุ้นแล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน เราถึงมาคุยกันแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ มันอยู่แล้วมันสบายใจ มีเพื่อนๆหลายๆคนที่มาใช้อยู่ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ ที่ตามที่คุยกันนะคะ เพื่อนคนไทยนะคะ บางคนเขาบอกว่าเขาก็เหมือนปูนาเขาตัดหมดเลย เขาบอกเขามาอยู่บ้านคนเดียวสบายใจกว่า เขาไม่ไปยุ่งกับผู้หญิงคนไทยเพื่อนคนไทยนะ เพราะว่าถ้าเราไปคบคนไทยมากๆเนี่ย มันเสียสุขภาพจิตนะคะ มันมีแต่เรื่องแบบติฉินนินทากัน สังคมไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันหมดนะคะ โดยเฉพาะสังคมตามชนบทเนี่ย ตอนเย็นๆมาก็จับกลุ่มนินทาชาวบ้าน หรือว่าสังคมที่ไหนๆที่ก็ตามที่เมืองไทยจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เลยเล่าให้น้องก็ฟังนะคะ อยู่เมืองนอกนี่มันสบายใจ เพราะเพื่อนบ้านเขาไม่ได้มายุ่งวุ่นวายนินทาการีเรา เขาจะนินทาเราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปสุงสิงกับเขา เราไม่ได้ไปพูดคุยกับเขา และเราก็ไม่ได้ยิน ฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะ เรามีเพื่อนบ้านที่ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้ยุ่งวุ่นวายชีวิตกันนะคะ มันสบายใจค่ะ สังคมฝรั่งเขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสบายใจนะคะ ใช้ชีวิตใครชีวิตเรา ใครจะตายใครจะอยู่ เขาก็ไม่ต้องมาประกาศให้ชาวบ้านรับรู้ค่ะ เพราะมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเขานะคะ ก็สบายพิษมากค่ะ มาอยู่เมืองนอกเนี่ย เราไม่ไปคบคนไทยมาก เราก็จะมีชีวิตที่ไม่จิตตกนะคะ แต่ถ้าเราคบมากๆเนี่ย กลับมาบ้านเอาแต่เรื่องมาในบ้านด้วย แล้วมันก็เสียสุขภาพจิต ฉะนั้นปูนาเลยตัดปัญหาไม่ค่อยคบกับเพื่อนคนไทยนะคะ ส่วนมากถ้าคบปูนาจะคบกับเพื่อนฝรั่งสบายใจนะคะ และไม่เสียสุขภาพนะคะ นี่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าสังคมฝรั่ง เพื่อนบ้านฝรั่งเขาไม่มายุ่งวุ่นวายชีวิตของเรา ต่างคนต่างอยู่นะคะ อยู่แล้วสบายใจไม่ต้องจิตตก ไม่ต้องเสียสุขภาพนะคะ ก็เอามาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะๆๆๆๆนะคะ เพื่อปูนาจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าให้ท่านเหงานะคะ ท่านต้องการความรักจากเรานะคะ เอาใจใส่ท่านนะคะ จะให้ทำให้ท่านมีความสุข ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้รวย ขอให้รวยกันทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ